ครับดูแสงนิดนึง ครึ่งตัวครับหลวงพี่ขยับคิด พร้อมครับหนึ่งสอง ขอดูแสงนิดนะ นี่ครับหนึ่งสอง เดี๋ยวครึ่งตัวหน่อยนะครับ สักครู่นะครับเต็มตัวนะ ขออนุญาตดูแสงนะครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ งามแป้งกะ อีกรูปนะครับคุณพ่อเดี๋ยวพี่ยาไปลงรูป สอง พร้อมนะครับ หนึ่งสอง สองครับสักครู่ครับครู สักครู่นะครับ พร้อมนะครับ โอเคครับเรียบร้อย จับด้วยกันดีๆครับ โอเคครับ สิบปีแล้วมั้งเนี่ยกล้องตัวนี้
โตพระพิปริสุทโธนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพันตำรวจ กราบอาราธนาพระพิ ธัมมังอภิปูชยามะอภิวาเทมิ โต สังฆังนมามิอะระหะโตสัมมาสัม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิต
ฉามิติยปิ
ติย ปิพุทธังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามิ
อาทินนาทานาปะทังสมาธิยาปะทังสมาเวระมณีสิกขาปะทัง
ปะทังสมาธิยามิ
วิโส ทะเย
สา ธิกาเทสิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาดังพระธรรมเทศนาที่เจ้าทรงยกย่องว่าปู่ย่าตายายหรือพี่ชายพี่นอกจากนอกเหนือจากญาติกันเป็นเพื่อนสนิทที่ไว้เนื้อเชื่อใจญาติทางสายเลือดเสียอีกหรือสมรักใคร่กลมเกลียวกันดีอยู่แล้ว หรืออีกตัวอย่างพี่น้องจำนวนมากหรือเป็นญาติที่ดีที่สุดหรือเป็นปรมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือวิสาสะเป็นญาติที่ดีพิเศษกว่าญาติทางที่แข็งแรงและสมบูรณ์ด้วยราช
ฐานตรงนี้ให้กับพันจ่า
สาปะ เอวะเมวะอิโตทินังเวปาจันโทมะวันอันตรายโยสุขีวีสุขังโสอานิโสเตภวันตุเตภวันทา นุ
ภวันตังอภิวาเทวโยสาวกสังโฆ
ภาเว
ตันติมังปะทา
กุศล ตุกายเวทนายสมาวิปาทาทินานุปาทานิยาธัมมาอวิตาปาธัมมาเนวตายปหาตาปเหตุกาธัมมาอาจยกามิโนธัมมาอปัจจยกามิธัมมาปริตามหาคตาธัมมามิธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาชานะปัจจยปัจจโยอวิ
นามะ รวมความ
สุโข อานิจจวัตสังขารา ยังอุปาตปติ โส ยะถา มา วันตันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง อาตาสิเม อัตตาสิเม ยาติมิตาสหะเมเปตานังทักขิณา ปริเทวนานาตังเปตานามัตตายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโค ทักขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิโส อุป กัปปติโส ยาติธัมโม จายันทิทัสสิโตเปตานะตุ สัพ
ร้องไห้น้ำใจลงลงนะครับ เริ่มเริ่มปิดเดี๋ยวดูบน
พุทธานุภาเวนะสตาโส ที สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง
สาวกสังโฆ สังฆังนามามิละลายแท่ง เพื่อเพ่งแสง นรชาติวางวาย มะลายสิอายังไงละ อุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์ ของพันจ่าอากาศโทชาตรีพิศวงศ์เวียงเนรุ วัดสวนทองสามรอบ ในนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับที่มาร่วมไว้อาลัย กับครอบครัวพิศวงก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ
เออเราจะได้แล้ว ไม่ได้ด้วย เราพิเศษเลยห้องแอร์เย็นเฉียบเลยพูดได้เลย
ครูครูคุณพ่อจับลงอยู่ ขยับเข้าไป
มือนะมือนะมือแตกนะ มาเยอะมามาเยอะมา
เอาน้ำเลย
เลยมาเลยมาเลยมา มาตรงกลางเราเอายก
มาเลยครับมาเลย แป๊บนึง โอเคโอเคโอเค ได้อยู่
เอาเงินวันทาน
อ๋อมีมีถุง
บ่ายสามโมงนะครับที่รอความพร้อม รอแขกผู้มีเกียรติที่กำลังเดินทางมานะท่านใดที่หิวข้าวก็เรียนเชิญก่อนนะครับน้ำเจ้าพระยากั้นกลาง นะจะมีสามโคกจะมีแม่น้ำกั้นกลางคือฝั่งสามโคกฝั่งตะวันออกหลายท่าน ที่เดินทางเข้ามา ไม่ถามรายละเอียดไม่ว่าไปบอกว่าไปสามโคกต้องถามนะสามโคกฝั่งไหนกว่าจะพบกลับมาก็หลายสิบกิโลนะครับเพราะฉะนั้น เป็นพื้นที่ที่ แม่น้ำเจ้าพระยาขวางกั้น ก็จะมีสะพานแต่ว่าสามโคกจะไม่มีสะพานข้ามเจ้าพระยา เวลาจะผ่านเข้าไป บรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางเข้ามา เราก็คงจะมีโอกาสได้สนทนา ความเป็นมนุษย์ อย่าได้หัวอย่าได้มัวเผลอทำสิ่งที่ นะครับก็ขอเชิญได้ซึ่งตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก ติดตัวเราไปทุกภพทุกแห่งส่วนกุศลเรียกว่าเป็นผ้าป่าอุทิศให้กับลูกหลานจากไหนก็แจ้งแม่ครัวได้ครับระหว่างการที่จะรอต้อนรับบรรดาท่านที่ไม่ใหญ่มากนักทุกท่าน นะปีไหนน้ำท่วมตรงนี้น้ำป่าปีที่ผ่านมาก็หน้าไหลลงเพียงเดียวคือแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเรื่อง ตามปกติแต่ก็อาจจะกระทบต่อการดำรงชีวิตบ้างกรุงเทพและรอบๆเพราะฉะนั้น ไฟสังขารที่ไหม้มาลายสูง ก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนกับทางครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรเพื่อนร่วมงานตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจีวรานิข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ ครับสำหรับวันนี้ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ขณะนี้ทางคุณพ่อ และคุณแม่และญาติพี่น้องก็ตั้งใจที่จะถวายจำนวนจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาท
กว่าจะรู้นู่น
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าวัดบัวทองครับหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับวัดบัวทองครับ
วางเลย จับต่อจับต่อจับ จับไปจับผ้าจับผ้า
จับผ้าสองคนเลยครับจับผ้าแล้วก็วาง
เดี๋ยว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 ครูครับครูครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
เอาพานออกพานออกพานออก เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บใจเย็นๆถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนครับอ่า
ขอบคุณครับ
นี่ยืนด้านนี้ก่อนแป๊บนึงนะยืนด้านนี้ก่อน
ครูยืนฝั่งนู้นเลยครับเดี๋ยวรอพระท่านมาจริงๆต้องควรเอาคนอื่นมา
อันนี้เอาเอามาวางไว้ก่อน
ซึ่งขณะนี้ทางตัวแทนคณะสงฆ์วัดบัวทอง
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ทองครับหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงยืนอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงแป๊บนึงเดี๋ยว ไปเลย
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชฌันติเตสัง
กราบนมัสการพระคุณเจ้าวัดบ้านพร้าวในครับหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
ปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวา
นอกครับหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
เห็นป่ะ เห็นแล้ว
อานิจจาวัฏสังขารา
อาจารย์ดรพลันพร
สองท่านสองท่านสองท่าน
โชติเรียนเชิญครับ ผ้าบังสุกุลครับ
ถอยหลังถอยหลัง พี่กี้รับเลยครับ
ไผ่ลำเดียวหนาบางยังต่างป้องพี่กับน้องต่างใจไม่สงนจะทักนะครับนะครับ นะครับ
ยาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิเตสังอุปสมโมสุ
ขออนุญาต อ่านประวัติคมพศสองห้าหนึ่งหก เป็นบุตรของนาวาอากาศเอกพิเศษปรีชาพิศวงศ์และนางสมคิดพิศวงศ์ มีพี่น้องรวมทั้งหมดสามคนคือ หนึ่งนายชาตรีพิศวงศ์ขอโทษครับหนึ่งนายชาคริตพิศวงศ์ สองพันจ่าอากาศโทชาตรีพิศวงศ์ผู้วายชน สามนางสาวปรีอนุชพิศวงศ์ เด็กชายชาตรีมีชื่อเล่นว่าเด็กชายเต้ย เมื่อเยาว์วัยเป็นเด็กที่มีร่างกายสมบูรณ์ร่าเริงแจ่มใสขี้เล่น ระดับระดับประถมศึกษาและระดับมหานครวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตกรุงเทพมหานครไปเอง ที่พ่อแม่พี่น้องญาติขอจงเป็นคารวะปัจจัยในโลกาขอบคุณครับ
ครับโอกาสนี้ผมข้างข้างข้างเรารีบขอเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านได้ยืนไว้อาลัยสักหนึ่งนาทีก่อน เชิญครับตรงนี้ครับแต่คุณงามความดีที่ทำไว้ ซ้ายและขวานะครับลงไปด้านหน้าเพื่อที่ให้ทางญาติ ไม้จันทร์ได้เลยครับหลังจากพระคุณเจ้าท่าน วางดอกไม้จันทร์แล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านขึ้นต่อเนื่องได้เลยครับ ขึ้นบันได ใน ต้องขอกราบขอบพระคุณบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาทั่วสารทิศนะครับมาจากหลายพื้นที่และถือโอกาสมาร่วมแสดงความรักความอาลัย ของการจากไปของ
ตัวนาย
ก็ <laughs>
อยู่ทั่ว ทั่ว
<laughs>
กูไม่ได้เอาอะไรนะ ไปตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็โยนใบนั้นเข้าไปเลย
เปตานามาทายาสถานาโสอุปกาปฏิโสยาติตตาปุราดาปรัญจภิกขุนังปจันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาเตภวตุสัพพมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพนัสทธาโสทิ
มามามา
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มีใครอีกไหมคะมีใครอีกไหม
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ใครจะเอาลูกไปคะ
เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งรูปครับ